โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสาม หมู่ 8 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้จัดทำโครงการอบรมแกนนำเพื่อเฝ้าระวังภาวะโภชนาการ และประเมินพัฒนาการเด็กแรกเกิดถึง 5 ปี ตำบลคลองสาม หมู่ 8-16 ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยได้รับความอนุเคราะห์จากวัดพระธรรมกาย ได้ให้ใช้สถานที่ณห้องปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกาย เป็นสถานที่จัดอบรมในครั้งนี้ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้บรรยายธรรมะและให้ข้อคิด หลักธรรมในการทำหน้าที่เลี้ยงดูบุตรให้เติบโตเป็นคนดีมีศีลธรรม และได้นำผู้เข้าอบรมนั่งสมาธิด้วยสำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กได้รับการประเมินและกระตุ้นพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย เด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าไม่สมวัย จะได้รับการส่งต่อเพื่อประเมินซ้ำ โดยบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ เพื่อประเมินและเฝ้าระวังภาวะโภชนาการ และเพื่อสร้างแกนนำสุขภาพที่มีความรู้ โดยได้รับความสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะ